สวัสดีครับปาล์มนะครับช่อง Renovate Cafe ครับวันนี้ เราจะมาแพ็คต้นชวนชมนะครับต้นชวนชมนี่ข้างล่างนี่ลองดู ครับสองต้นใหญ่ๆนี้
อ๋อแท็กส่งไปที่ใต้ใช่ไหมคะ
เราจะแพ็คส่งลงใต้นะครับลงไปสมัยโกลกเลย วิธีแพ็คชวนชมนะจะมีอยู่2วิธีหลักๆก็คือ บางคนก็จะบอกว่า เราถอดเลยเหมือนเห็นต้นโสมนะครับ ที่เห็นหรือว่าเห็นตัวชมที่เขาชอบเอาเชือกประตัดเหมือนกันก็คือแล้วก็ยกต้นไม้นี่แหละโชะส่งไปเลย
ที่มันเหลือแต่รากเลยไม่มีดินใช่ไหมอืม
ไม่มีดิน เลยก็คือเอาน้ำฉีดให้ดินออกให้หมดตัดไปด้วย ซึ่งวิธีนี้ก็ดีครับต้นไม้ไม่ช้ำแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันแต่ไปดูอีกทีนึงก่อนวิธีนึงก็คือส่งทางกระถาง
ข้อเสียคืออะไรกัน
ข้อเสียก่อนก็ได้ข้อเสียของการถอดรากก็คือคนที่รับไปเนี่ย จะต้องมีเวลาพักฟื้นอีก อย่างน้อยเงี้ยกว่าเราจะให้มันออกดอกแบบเนี้ยออกดอกแบบต้นเนี้ย ก็ต้องมีอย่างน้อยก็ 2-3 เดือนเนาะ กว่าจะต้องเอาไปพักฟื้นกว่ามันจะ ฟื้นแล้วถ้าคนที่รับไปอย่างเงี้ยไม่ได้รู้เรื่อง ชวนชมมากพอ เขารับไปเขาก็จะ ตัดแต่งกิ่งไม่เป็น ก็มีโอกาสตายอีก เราก็เลยเลือก ที่จะ ส่งไปทางกระถางนะครับแต่ว่ากระถางเนี้ยจะสูงไปแล้วก็จะตัดดินออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ส่งไปครึ่งหนึ่งของดินแล้วก็ผ่านแว็กไว้ พอ คนที่รับเสร็จเขาก็เอาไปฝังในกระถางต่อแล้วก็ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตต่อได้เลย ชวนชมเขาเก็บอาหารไว้ในตุ้มเนี่ยครับ ตุ้มนี้ เวลาเราคัดกิ่งหรือว่าเราอยากให้ล่อรากเงี้ยเราก็สามารถที่จะแขวนได้เนี่ยเป็นเดือนเดือนเลยไม่ตาย
อืมเพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการส่งแบบที่เราไม่ส่งเป็นดินเลยแขวนไว้ห้อยๆเปลือยๆอย่างเงี้ยมันก็น้องก็ไม่ช้ำด้วยเนาะ
ดีกว่า ใช่
อ่า
ไม้ไม่ช้ำแล้วก็มันก็ลดการคายน้ำด้วยนะเวลาส่งมันอบ
การคายน้ำมันเหมือนเข้าสภาพเหมือนจำศีล
ใช่
อืมก็แบบนั้นอะแล้วมันก็เบาเร็วสะดวกอะไรอย่างนี้
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรา ถอดรากถอดใบแล้วก็ถอดดินออกอย่างเงี้ย
อืม
ต้นชวนชมก็จะมีความเหนียวขึ้นมาอีก
อืม
แต่ถ้าเราส่งแบบเนี้ย มันก็จะมีความเปราะบางถ้าเราแพ็คไม่ดีก็อาจจะหักได้ก็เกิดความเสียหายที่ผมเคยทดลองว่ามันห้อยได้จริงหรือเปล่าเป็นเดือนเนี่ยมันก็ห้อยได้จริงครับเดี๋ยวเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูเนาะ
อืม แล้วมันก็ออกดอกด้วยเนาะ
ใช่
ออกใบสวย
ออกดอกที่แบบบานสะพรั่งแต่อีกต้นหนึ่งอ่ะคือไม่ได้ทำแบบนั้นคือไม่ออกดอกคือวันนี้ก็ยังเขียวแล้วก็โทรมๆไอ้ต้นที่เราตัด
อืม
โกนหมดเลยแล้วก็ล้างรากแต่งรากใหม่เนี่ยโตได้ดีกว่าเนาะโตดีกว่า
อืม
โตดีกว่าออกดอกดีกว่าแล้วก็
อืม
เนี้ยผมเลือกวิธีส่งที่ต้องส่งทั้งดินเพราะว่า มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะส่งให้ใครด้วยนะถ้าคนให้คนที่เคยเล่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราส่งให้คนที่ไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยรับไปก็จะมีความลำบากในการเลี้ยง คือเราก็ต้องเลือกส่งทางดินแบบนี้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องตัดแต่งหน่อยนะฮะอย่างมาดูตรงนี้ นี่แผลเป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมปกติเขาจะใช้มีดเนาะแต่ว่าเราไม่มีมีด ก็จะตัดแผลอย่างนี้ เพราะว่าถ้าส่งไปให้นะครับเขาก็จะตัดกันไม่ตัดไม่เป็นเนาะ ไปให้ ที่บ้านเลี้ยงครับ ที่นี่เราพอเราไปเอาที่สวนนะราคามันไม่ค่อยแพงอ่ะเนาะ แต่ถ้าแบบที่ต่างจังหวัดอ่ะที่ใต้อย่างเงี้ย ต้นหนึ่งเนี่ยโอ้หลายตังค์เลย แล้วก็อย่างกิ่งนี้นะครับมันเริ่มเน่าข้างหลัง นะ เราตัดออก อย่างนี้ด้วย แล้วก็ทายานะครับถ้าเราไม่ทายาเนี่ย มันจะ เน่าลงไปนะครับแต่ถ้าเราทายาแป๊บหนึ่งก็จะกลับมาหุ้มเลยชวนชมเป็นไม้ที่หุ้มเร็วมาก ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่คนนิยมมาทำบอนไซเนาะ อ่ะ สมมติ เราส่งไปนะครับเขาไม่ได้แบบจะเอาไปชม ความสวยงามของลำต้นนะครับเขาก็ส่วนใหญ่คนก็จะชมดอกอย่างเงี้ยนะครับอย่างงี้มาดูตรงนี้ นี่เห็นดอกไหมครับเนี่ยพอเราส่งไปอ่ะสัก 3-4 วันไปถึงปุ๊บดอกออกเลยดอกประมาณนี้เลย
ถ่ายรูปดอก
นี่ ดอกต้นนี้สวยมาก
มันเป็นสีโอโรสแล้วมันก็จะมีแซมๆแม่น่าจะชอบ
เราก็เลยชอบ จริงๆเราอยากจะแบบ ตัดเอาไว้เสียบบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรเราค่อยไปเอาใหม่
ได้ละ
<laughs> รากแบบนี้นะ เราจะตัดออกนะครับ ตัดออก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่สวยนะครับ
อืม
ตัดออกไปเลยนี่
มันคือรากอากาศเหรอคะ
ไม่เมื่อก่อนเขาอาจจะฝังดินไว้นะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะตัดออกเดี๋ยวเราเอายาทาแผลทาแต่ถ้าไม่มียาทาแผลก็อาจจะใช้ปูนแดง ที่เอาไว้ใส่ในอาหารนะครับ
กินหมากอ่ะ
ใช่ครับ ตัดออกตัดแล้วก็เดี๋ยวทายา ตัดเพราะว่า จะได้โชว์ลำต้นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เนี่ยรากที่มัน ห้อยไปห้อยมาเนี่ยมันจะรัดกันเองนะครับสุดท้ายต้นไม้จะไม่โตเลย ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆยิ่งเป็นชวนชมได้แล้วเนี่ย ครับต่อให้เป็นเส้นใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ตัดออกนะ เนี่ย ตัดออก เนี่ยอย่างนี้เรา อาจจะเอาไว้นะครับ ตัดเล็กก็ตัดออก นี่ โอเคครับก็ให้ ประมาณหนึ่งพอครับ โอเคครับไม่ได้กะทำเป็นชวนชมบอนไซนะครับแต่ว่า ส่งไปเพราะว่าดอกเขาสวยแล้วก็ หายากนะครับที่ต่างจังหวัด โอเคครับแล้วก็ทายาทาแผลนี่ก็ไม่แพงนะ หลอดหนึ่งประมาณ100 กว่าบาท
ใช้ได้นานไหม
ใช้ได้นานมากใช้ไปเป็นปีอะ แบบเป็นร้อยต้นละมึง คือมันมีของญี่ปุ่นหลอดละ1,000 กว่าบาทน่าดีครับฝาแดงเขาเรียก แต่ว่าผมก็ใช้ของจีนธรรมดาก็พอครับ เพราะว่า ไม่ต่างกันมาก ใช้ซิลิโคนก็ดีนะแต่ว่าผมว่า บางทีมันเน่าอ่ะยิ่งใช้ยิ่งเน่า
แต้มบางๆอะค่ะเหมือนแต้มสิว
เรียบร้อยละสวยได้ประมาณหนึ่ง อย่างพวกยอดพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้นะแต่ถ้าผมเล่นเองเนี่ยผมก็จะตัดใหม่เลย ตัดใหม่ตัดทดใหม่เลยแล้วก็เริ่มกันใหม่แต่ว่านี้เราเอาไปเพื่อจะชมดอกนะครับ ต่อไปเราก็จะยกรากเพราะว่า กล่องที่ผมมีอ่ะ กล่องไซส์ไปรษณีย์มันเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็อาจจะยกรากด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะครับ
แล้วก็ลดดินลงไป
ลดดินลงไปด้วย ก็ได้โอกาสเปลี่ยนดินไปในตัว นี่วิธีการก็คือเราจะยกแบบนี้ ก็ดึงขึ้นมา ประมาณนี้ ไม่ต้องเอาออกเยอะ
ดินออก
แล้วก็เอาแว็กนะครับแว็กที่เอาไว้พันอาหารนี่แหละ พันไปเลย ถ้าเป็นเมื่อปี2 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่กล้าทำแบบนี้นะ แต่เรารู้เรื่องต้นไม้มากขึ้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ เราเข้าใจละ
มันทนกว่าที่เราคิดใช่ไหม
มันทนมาก ทำคนเดียวนะลำบากนิดนึง น้ำอะไรก็ไม่ต้องใส่เมื่อคืนฝนตกก็สามารถที่จะส่งแบบนี้ได้เลย แล้วก็เขาปลูกกับขุยมะพร้าวด้วยแล้วก็ขุยมะพร้าวเก่านะครับก็เริ่มเก่าละก็ได้เวลาเปลี่ยนพอดีก็
แล้วสูตรที่พอแม่ไปถึงแล้วอ่ะแม่ต้องใช้ดินอะไร
ต้นนี้ครับชวนชม
อืม
ใช้ดินธรรมดาได้เลย ดินสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ มะพร้าวสับสักครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้
ใส่ปุ๋ยไหมใส่ปุ๋ยไหม
นะ ใส่ปุ๋ยอะไรช้า
เดี๋ยวขึ้นสูตรไว้ข้างๆนะ
ได้
จะได้ให้แม่ดู <laughs>
นี่
อืม
ได้ประมาณนี้ เห็นไหม
อื
แน่น
ม
เนี่ย ไม่ตกต้นไม้ก็โตได้ต่อ
จริงๆมันก็กึ่งกึ่งเหมือนเราลอกรากแหละแต่อันนี้เป็นแบบว่าติดดินไปด้วยเหมือนมีตุ้มดิน
เป็นตุ้มเป็นตุ้มตุ้มราก
เออตุ้มดินเอาไว้อ่ะ
เวลาเรามัดอะไรแล้วก็มัดกับตุ้มนี้ได้เลยไง
อ่า อ่ะโอเค
ไม่ได้ทำหนึ่งต้น
มาเองต้นเอามาเอาน้องมา ต้นทำ
ต้นนี้นะครับ ก็ เอาถอดรากดีกว่านี่ว่าเพราะว่าดูแล้วแบบ ไม่มีดินมันไม่ได้ออกมาข้างล่างเลยไง
อืม
ก็ถอดเป็นกันวิธีเดียวกัน ปะ แต่ดินนี้เรายังไปใช้ได้อยู่นะ ดินนี้ไปใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาไป ใช้ได้อยู่โอ้แทบไม่มีรากเลยต้นนี้
อืม
เอารากไปนิดนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวแม่จะตกใจ เอากันได้ไหม
มันก็ร่วนๆนะมันจะลำบากนิดนึงเนาะ
ใช่
อืมต้นเล็กดินร่วนต้องใช้สองแรง
ต่อนะครับ ที่ต้องใช้สองคนเพราะว่าดินเขาร่วนมากรากไม่มีเดี๋ยวคน ที่รับไปจะตกใจว่าเอ้ยไม่มีรากเลยอย่างเงี้ยกว่าตายครับ จริงชวนชมเป็นต้นไม้ที่ทนเนาะแต่ว่า ข้อที่เขาไม่ทนอย่างเดียวก็คือเขาแพ้น้ำ อย่างช่วงเนี้ยฝนตกเยอะๆใช่ไหมช่วงเดือนนี่เดือนอะไรนะ ขึ้นเดือนกันยาเงี้ยฝนจะเริ่มตกละตกชุกละ
กันยา ตั้งแต่กรกฎา ต้นฝน
ใช่มันจะแบบพอตกเยอะ เวลา ส่ง เวลาฝนตกเยอะๆมันจะเน่าอ่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งข้างหลังเนี่ยคือแบบมันเน่าไปเลยอ่ะ แพ้ฝน
มันก็คล้ายๆแคคตัสไหม
เป็นไม้ตระกูลเดียวกัน
คล้ายๆไม้อวบน้ำไหม
ใช่เป็นไม้อบน้ำครับเป็นไม้เนื้ออ่อน
อ๋อ
มันก็ถ้าเอามาทำบอนไซก็จะค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีคนหลายคนที่เอามาทำแล้วก็ สวยนะเขาทำสวย
โอ้ยสวยมากเมื่อกี้เราดู channel หนึ่งเขาชื่อ channel อะไรนะเดี๋ยวแปะไว้ด้วย
บิ๊กบิ๊กบิ๊กอะไรนะ บิ๊กอายสักอย่าง
เออเดี๋ยวแปะไว้โอ้โหพี่เขาทำบอนไซสวยมากบอนไซชวนชมประกวด
ใช่ต้นละล้านละ ประกวดอย่างเดียว
แล้วต้นจัดรากเป็นระเบียบสวย
ใช่ล้างหน่อย
ไอดอลอ่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดน้องเล็กน้อยนะคะตอนนี้ก็พร้อมแพ็ค
แล้ว เนี่ย อย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นโรคนะ
อืม
จริงๆการล้างรากก็มีข้อเสียมันจะได้เห็นว่าต้นนี้มีโรคไง
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแพ็คในกล่องต่อ
พร้อมแพ็คนะคะก่อนอื่นต้องจินตนาการนะคะว่าจะตั้งแบบไหน
ก็จะต้องก่อนดีไหม แล้วมาทำอะไร
ใช่
โอเคนึกออกนะครับ นี่นะครับ เราแพ็คเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็พันแม็กแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับบางทีแวตอาจจะหลุดได้เราก็จะเอาสกอตเทปใสอย่างเงี้ยพันอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าอย่าให้โดนไม้
ใช่เพราะว่าถ้าสกอตเทปโดนไม้เวลามันลอกเนี่ยเปลือกมันจะไปติดไปด้วย นี่นะครับเดี๋ยวพอแกะกล่องปุ๊บก็คือสวยเลย นี่นะครับเราจะตั้งแบบนี้เนาะนี่ แต่ว่าต้นไม้มันตั้งไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะเอากระดาษลัง แบบนี้มาตัดเป็นฐานนะครับ เพื่อยึดไม่ให้ต้นไม้มันคลอนด้วย อย่างนี้นะครับไม่ให้มันคลอน ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เราพยายาม เรียกว่าทำฐานนะครับวิธีการก็คือเอาแผ่นนี้มา ก็พับให้เป็นรูป สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เอา สกอตเทปเนี่ยครับ ก็ จะแน่นโดย อัตโนมัตินะครับ หนึ่ง สอง นี่นะครับ นี่ ก็เราประกอบกล่องแล้วก็ทำฐานนะครับ ทำฐานเพราะว่าเราจะวางแบบนี้ไปเลย จริงไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ ถ้าอย่างที่ร้านก็อาจจะแบบ ยัดไปเลยอะแต่ว่าเรา ส่งให้ คนรู้จักอะให้แม่ให้ญาติอย่างเงี้ยมัน ต้องเรียบร้อยหน่อย เราก็ทำฐานละ วางชวนชมแล้วก็ทำฐานแล้วก็ไม่ให้มันขยับไปมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเชือกร้อยแล้วก็มัดอีกทีหนึ่ง ก็จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย ขยำแล้วก็ยัดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจาะแล้วก็เอาเชือกมัดเนาะ นี่นะครับมาดู คือเราต้องการให้ต้นชวนชมต้นเนี้ย มันอยู่นิ่งกับ ไม่ให้มันขยับเนาะ กับกล่องเวลา โยนไปมาเงี้ย เราก็จะเจาะ แต่ว่าเดี๋ยวขอยัดเพิ่ม ใช้กระดาษพิมพ์เพราะว่า ต้นไม้จะได้ไม่ช้ำเนาะ ถ้าเราไม่ใช้กระดาษพิมพ์ต้นไม้มันจะช้ำเกิน ช้ำแล้วเวลาเรามัดต้นไม้มันจะช้ำ กระดาษพิมพ์ก็ช่วยได้ระดับนึง นะครับ นี่เจาะไว้ จะฝั่งนี้ด้วย ก็เจาะข้างล่าง แล้วก็ นี่นะครับผมก็จะใช้เชือกฟางนี่แหละธรรมดา
อัดแรง
เรียบร้อยครับหนึ่งต้นดูสิ เราจะเอามัดนะครับเอาเชือกร้อยแล้วก็เจาะรูดูฮะเจาะรูแล้วก็สกอตเทปปิดอีกรอบนึง ไม่ให้เชือกมันไม่ให้กล่องมันรูดเข้าไป
หรือลองคว่ำสิคว่ำ
แต่ว่าเนี่ยครับ ว่า แต่ว่ากิ่งชวนชมมันนิ่มนะไม่เขย่าได้ เดี๋ยวเราเอา
อืม ใหญ่
ใยหมอน ใย
เยหมอนแหละอัด
ถ้าไม่มีใยหมอนก็ใช้กระดาษสพิมพ์ก็ได้
อืม
ขยับไปกลมๆเล็กๆเพื่อไม่ให้กิ่งเขาขยับโอเคครับ
อืม จะมาอีกต้นอีกต้นทำยังไงอะ
นี่
นั่งทำยังไง
ไม่ให้โมไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วต้องตัดเยอะ ถ่ายตอนอธิบายได้ป่ะ
อ่ะเสร็จแล้วน้องโม
ครับต่อไปก็แพ็คเสร็จละลงโฟม ไม่ต้องลงก็ได้ ใช้กระดาษพิมพ์ใหญ่ไหม
อ๋อนี่ก็ได้นะ
มันมีเยอะใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ไม่ผิดตัวนะ นี่นะครับพอเราแพ็คมัดต้นไม้กับกล่องให้มันแน่นขยับไม่ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอา คุยนะคุยใหญ่ ถ้าไปซื้อเกรดธรรมดาถูกๆมันก็จะไม่แพงมากเนาะไม่ได้แพง มากกิโลไม่กี่บาทเองแล้วก็มายัดให้แน่นเลยเต็มกล่องไปเลย ตีให้มันฟูๆใช่ไหมแล้วก็ปิด เพื่อไม่ให้ มันสั่น ไม่นี่เป็นวิธีการส่งเวลาเราส่งกล้วยไม้อะส่งออกเขาก็ทำแบบนี้
อืม
ที่นั่งเครื่องบินไปยุโรปอ่ะ นี่เราใช้ แบบนั้นเลย